สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหุ่น SOC นะครับ Soul of Chogokin นะครับ รุ่นที่นี่59 นะครับ นี่หุ่นตัวนี้นะครับ จะประกอบด้วยสิงโต แล้วก็หุ่น แล้วก็ยานนะครับ แล้วก็รวมเป็นตัวนี้ นะครับ หุ่นแนว SOC ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเหล็กนะครับ โดยพื้นฐานนะครับ นี่ข้างกล่องนะครับให้ดูกล่องใหญ่นะครับ นี่ลำดับที่59นะครับ นะครับ กล่องจะมีขนาดใหญ่นี่ ก็คือจะเป็นตัวหุ่นนะครับ จะมีหุ่นนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะมียานมีหุ่น แล้วก็มีสิงโตนะครับ แล้วก็มียาน ครับเสร็จจากนี้ปั๊บ เขาก็จะรวมกันเป็นหุ่นตัวใหญ่นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็มีอาวุธต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับ ผมให้ดู อันนี้ก็เป็น อาวุธเวลาเขายิง อันนี้ก็สิงโต อันนี้ก็ยานนะครับ แล้วก็ นี่ ยานสำรวจตรงนี้ตอนหลังก็จะไปเป็นขาเขา อันนี้ตอนเป็นหุ่นนี่เป็นสิงโตนะครับ แล้วก็รวมกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ กล่องใหญ่ผมให้ดูข้างในนิดนึงนะครับ แต่คงไม่ได้อุ๊บนี่ มันก็จะมีถาด เดี๋ยวลองดูทีละชั้น เดี๋ยวลองดูทีละชั้นกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละชั้น นี่หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือเขานะครับ นี่ยานหุ่นสิงโตแล้วก็ยานนี่คือคู่มือเขานะครับ นี่ ก็จะเป็นเหมือนภาพเก่าๆนะครับ นี่ตัวละครนะครับ ในเรื่อง นะครับนี่ภาพตัวละครในเรื่องนะครับ นี่ตอนเป็นหุ่นยนต์นะครับ นะครับ อันนี้ตอนรวมกันเรียบร้อยแล้วฮะนี่ยานสิงโตแล้วก็หุ่นแล้วก็จะเป็นนี่วิธี นี่ตัวหุ่นสิงโตนี่ตัวยานนะครับ คำอธิบายต่างๆนะครับ วิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ได้ประกอบอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ซื้อมาบางทีก็ชอบนะครับ มากกว่าแล้วก็สะสม ก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จะเป็นคนที่ชอบ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้คือฐานแรกของเขาก่อน นี่พวกนี้บางทีก็ยังอยู่ในแพ็คผมไม่เคยแกะเลยนะ นี่คืออาวุธเขานะครับ นี่คืออาวุธ อันนี้คือหัวไหล่นะครับ อันนี้ก็คือตรงใส่ตรงแขนครับอันนี้คือธนูหน้าไม้นะครับอันนี้มือเปลี่ยนนะครับอันนี้แพ็คแรกนะครับอันนี้โล่ นะครับอันนี้แพ็คแรกนะครับ ถัดไปอีกแพ็คหนึ่ง จะเป็นอาวุธนะครับอันนี้น่าจะเป็น เสียบกับอันนี้ก็ขึ้นมาเป็นธงนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกฐาน นะครับ นี่ก็จะเป็นในนี้นะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับไอ้ชุดนี้อันนี้จะหมดนะครับ อันนี้ก็หมด เสร็จไปก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นโฟมอย่างนี้ครับแล้วก็มีที่ปิดเดี๋ยวลองเปิดนี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน อันนี้นี่ดูทีละชิ้น นี่คล้ายๆกับว่าอะไรอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะบอกไว้ไหมครับหมายเลข1อันนี้หมายเลข2อันนี้หมายเลข3นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมพลิกให้เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ อย่างนี้เลย นะครับ เมื่อกี้มันจะประมาณนี้ เห็นไหมครับ1คือหุ่นนะครับ สิงโตแล้วก็เบอร์3คือยานนะครับ เดี๋ยวดูคร่าวๆนะผมไม่ดูอันนี้นี่ อันนี้คืออาวุธตอนพอแปลงร่างเป็นหุ่นตัวใหญ่ก็จะมีอาวุธคือดาบ นะครับอันนี้ดาบสวยดาบ อันนี้ก็เป็นหุ่นนะครับ เป็นหุ่นเดี๋ยวแกะให้ดู พวกนี้เป็นของใหม่นะครับส่วนใหญ่ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้แกะอันนี้เขาก็จะมียาน พวกนี้มีน้ำหนักเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมปรับกล้องให้ลงมานิดนึงนี่ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งความสูงเขาก็จะได้กันนะหุ่น SC Shoki SOC ส่วนใหญ่ความสูงเขาก็ประมาณ 6-7 นิ้วครับความสูงเขาประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ มีน้ำหนักหนักเลยครับ สวย คนที่ชอบหุ่นเหล็กก็จะชอบนะครับส่วนตัวผมก็ชอบ นี่ ซื้อมาก็ไม่ได้เล่นนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมดูทีละอันอันนี้แกะก่อน อย่างนี้น่าจะตั้งได้นี่นะครับเอาเดี๋ยว นะครับเปลี่ยนนะ โอเค ถัดไปนะครับเดี๋ยวลองดูเอานี่ นี่ก็จะเป็นสิงโต นะครับอันนี้คือสิงโต นี่ก็คือหาง ที่เขาเก็บนะครับ มันก็จะมีที่เก็บของเขา นะครับโอ้นี่แข็งเลยฮะ นี่นะครับสิงโต สุดท้ายก็จะเป็น เอ้ย สุดท้ายก็จะเป็นยาน เดี๋ยวนะสักครู่ นี่ละยานลำใหญ่เลยครับ งานสวยนะครับ มีน้ำหนัก เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่ อันนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นพื้นนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถอดกล้องให้ดูก่อน นะครับ ก็จะมียานนะครับ ก็จะเป็นหุ่นนะครับ แล้วก็อะไรสิงโตนะครับ สามอันนี้เขาก็จะประกอบกันได้นะครับ แต่ละตัวก็จะมีน้ำหนักของเขาอยู่แล้วนะครับ หนักแบบพอสมควรเลยครับ นะครับ อันนี้ผมแกะให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่า SOC นะครับ SC นะครับ Soul of Chogokin นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ